กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับผมก็กลับมาเช่นเคยนะฮะอีโกคัสกิคนเดิมคนนี้นะครับและวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสนะฮะสู้ดวล real time นะฮะกับ ไอ ดี Nutty X นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นอย่างไรใครจะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรอบแรกกด เตรียมตัวให้พร้อมนั่นเองนะครับแล้วก็ลุยกันเลยโอเคครับสำหรับรอบแรกนะฮะฝั่งผมได้เปิด Ultimate Skill ก่อนนะครับสำหรับ King Engine เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าสำหรับ ไอ ดี Nutty X นะครับได้เปิด Ultimate Skill เข้ามาก่อนซัดเข้ามาก่อนหนึ่งทีครับ King Engine หัวใจบรรลัยการบล็อกเข้ามาสามลูกไฟตามด้วยยิงโดน missile ซัดเข้ามาหนึ่งครั้งโดน Gatling ซัดเข้ามาอีกหนึ่งทีโห damage รวม หกหมื่น โดน missile สวนกลับคืนไป เจ็ดหมื่นสี่พัน และโดน Gatling ซ้ำเข้าไป หกหมื่นหนึ่งพัน คราวนี้ครับ King Engine สวนกลับคืนไปบ้างครับหัวใจบรรลัยกันยัดเข้าไปก่อนสามลูกไฟแล้วชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบสองครั้งตามด้วยโดน missile สวนกลับคืนมาครับ สามหมื่นแปดพัน โดน Gatling ซัดเข้ามาอีกที สามหมื่นหกพัน ตามด้วยโดน missile สวนกลับคืนไป หกหมื่นหกพัน และโดน Gatling ซัดเข้าไปอีก เจ็ดหมื่นสี่พัน หูแรงจะจัดตามด้วย Atomic Crystal ฟาดฟันซัดสวนกลับคืนมาเข้ามา สามแสน damage หูแรงจะจัดและตามด้วยฟาดฟันต่อซ้ำเข้ามาหนึ่งรอบ สามแสนแปดหมื่น damage คราวนี้ครับกระบองเด็กครับฝั่งอีกฝ่ายฮะซัดเข้ามาหนึ่งทีครับ สองหมื่นสี่พัน damage ครับคราวนี้ฮะ Atomic Crystal ฟาดฟันซันเข้าไปก่อนหนึ่งทีฮะโอ้โหเข้าไป สองแสนหกพัน แล้วก็ยังฟาดฟันต่อซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งรอบ สามแสน damage นอนๆเน้นๆฮะชิบะแยบตามต่อเข้าไป สามหมื่นเจ็ดพัน ชิบะแยบตามต่อเข้าไปอีก สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วจังหวะนี้ฮะชิบะฮะจักรพรรดิครับโจมตีธรรมดาซัดเข้าไปชิบะแยบตามต่อชิบะแยบตามต่อแล้วจากกะพัดเด็กเฮ้ยไม่ใช่ฮะฟีนิกแมนครับเตรียมตัวโจมตีธรรมดาซัดเข้าไปหนึ่งที่โกเคสึของพีนัตตี้ฮะเตรียมตัวออก skill ครับแต่ชิบะยับเข้าไปก่อนสองที่ โจมตีกลับคืนมาครับจากโกเคสึครับแล้วตามด้วยต่อยเข้ามาอีกหนึ่งครั้งครับจากตัวละครอย่างโบลอสโบลอสฝั่งผมครับต่อยสวนกลับคืนไปซัดเข้าไปดีสามหมื่นสี่พัน damage ชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบสองครั้งตามเข้าไป สามหมื่นเจ็ดพัน และตามด้วยปู่บอมครับโจมตีธรรมดาซัดกลับคืนไปใส่เกโรเกโรชิบะแยบตามต่อหนึ่งครั้งใส่คิงชิบะแยบตามต่อใส่คิงต่อแล้วคราวนี้ฮะพี่นัตตี้ครับจะปล่อยโดนลูกตาซัดเข้ามาก่อนหนึ่งทีหนึ่ง damage แล้วก็ต่อยซัดเข้ามาหนึ่งครั้งอย่างไงต่อครับรอบที่สองครับ King Engine หัวใจบรรลัยกันซัดเข้ามาก่อนหนึ่งทีบล็อกเข้ามาสามลูกไฟครับสำหรับ ไอ ดี Nutty X นะฮะแล้วก็ตามด้วย Gatling ซันเข้ามาโดน missile ฝั่งเราครับสวนกลับคืนไปหนึ่งครั้งโดน Gatling ซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้ง แปดหมื่นหกพัน King Engine ครับหัวใจบรรลัยกันครับจาก Easy Vector เปิดยัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีหก damage โอ้โหถือว่าเบาจะจัดชิบะแยบเข้าไปหนึ่งครั้ง ห้าหมื่นเก้าพัน ชิบะแยบเข้าไปอีก ห้าหมื่นเก้าพัน damage แสนกว่าโดน Gatling ฮะสวนกลับคืนมาหนึ่งทีครับตามด้วย Atomic Kitten ครับของพี่นัตตี้ครับเตรียมตัวฟันสวนกลับคืนมาหนึ่งครั้ง Atomic Kitten ฟาดฟันยัดเข้ามาก่อนหนึ่งที สองแสนเจ็ดหมื่น damage แต่อย่างฟาดฟันต่อสามเข้ามาอีกหนึ่งรอบเข้ามา สองแสน damage กับบองเหล็กครับของนัตตี้เอครับเตรียมตัวหมุนพายุข้างซัดเข้ามาหนึ่งที่หูห้าหมื่นหกพันแล้วก็อย่างซัดเข้ามา หนึ่งแสนสองหมื่น damage ถือว่าแรงจะจัดระเบิดสวนกลับคืนไปฟีนิกซ์แมปจังหวะนี้ครับน่าจะใช้ ultimate skill หรือเปล่าหรือว่าจะโจมตีกลับคืนไปครับของพีนัตตี้ ยังไงฮะ Easy Man ครับ ultimate skill ซัดเข้าไปหงลูกไฟไล่กันครับจังหวะนี้เปิดเข้าไปสองแสนสอง ชิบะแยบหนึ่งครั้งเข้าไป ห้าหมื่นเก้าพัน ชิบะแยบไปหนึ่งที ห้าหมื่นเก้าพัน ตามด้วยจากกระบัดเด็กครับชิบะบอมจังหวะนี้ซัดสวนกลับคืนไปหูหนึ่งแสนแปดหมื่น damage สี่ target ถือว่าเบาจะจัดชิบะแยบตัดต่อเข้าไป สามหมื่นเจ็ดพัน ชิบะแยบอีกครั้งหนึ่ง สามหมื่นเจ็ดพัน อะตอมิกคิซันครับฟาดฟันจังหวะนี้เปิดเข้าไปใส่อะตอมิกจังหวะหนึ่งหูซัดเข้าไปหนึ่งแสน damage ถือว่าเบาและยังฟาดฟันต่อซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีมีการรับ damage นะฮะจากกิกกี้ชิบะแยบตามต่ออีกหนึ่งครั้งชิบะแยบตามต่ออีกหนึ่งครั้งตามด้วยระเบิดสวนกลับคืนมาคราวนี้ครับโบลอสฮะต่อยหน้ากระบองเหล็กเข้าไปหนึ่งทีคราวนี้ครับก็เข้าสู่ turn ที่สามฮะชิบะแยบเข้าไปหนึ่งครั้งชิบะแยบเข้าไปสองครั้งคราวนี้ครับตามด้วยคิงเอนจินครับของพี่นัตตี้หัวใจบรรลัยการเปิดสายเข้ามาก่อนบอกเข้าไปสามลูกไฟโดนเกตลินนะซัดเข้ามาหนึ่งทีโดน missile ซัดเข้ามาอีกหนึ่งครั้งยิงสวนกลับคืนไปโดน missile ยิงโดนเกตลินสวนกลับคืนไป หกหมื่นหกพัน และนอนอีเมงเทไปเรียบร้อยกับบองเหล็กสวนกลับคืนมาฮะฟื้นจากความตาย หัวใจบรรลัยกันครับจาก Easy Vector เปิดซัดเข้าไปจังหวะนี้หูหนึ่ง damage ชิบะแยบหนึ่งครั้งเข้าไป สามหมื่นเจ็ดพัน ชิบะแยบเข้าไปสองครั้ง ห้าหมื่นหกพัน ยิงโดนสวนกลับคืนมาฮะแล้วก็ตามด้วยโดนเกตลิงซ้ำเข้ามาอีกหนึ่งครั้งกับบอลเหล็กฟื้นจากความตายจังหวะนี้หมุนสวนกลับคืนมาเข้ามา สองหมื่นสองพัน และตามด้วย ultimate skill ยัดกลับคืนมาแต่ว่า damage นั่นไม่เข้าซัดเข้ามาโห หนึ่งหมื่นสามพัน damage โดน missile สวนกลับคืนไปโดนเกตลิงซ้ำกลับคืนไปหนึ่งทีนอนลงไปก่อนจมกองเลือดฮะคราวนี้กระบองเหล็กสวนกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งตามด้วยอะตอมิกคิซันฟาดฟันยัดเข้าไปหนึ่งที ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วยังฟาดฟันต่อซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งรอบหูยังไม่ตายครับสำหรับกระบองเหล็กตายเกิดได้สี่ครั้งนะฮะชิบะแยบหนึ่งครั้งฮิวเลือดชิบะแยบสองครั้งฮิวเลือดตามด้วยกระบองเหล็กฟื้นจากความตายแล้วก็หมุนซ้ายเข้ามา สองแสนหนึ่งหมื่น damage คราวนี้ครับปิดฉากเลยหรือเปล่าครับซัดเข้าไปหนึ่งทีและก็เรียบร้อยฮะฝั่งเราชนะไป